รีวิวปืนเนิร์ฟไดโนเสาร์นะคะ ตัวนี้เจ๋งมากเลยนะคะ มีทั้งหมด 2 สีนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะมารีวิวให้ดูว่าวิธีการเล่นเล่นยังไงนะคะ ใน 1 กล่องนะคะ จะมีไดโนเสาร์มาให้นะคะ 1 ตัวนะคะ แล้วก็มี ลูกปืนเนิร์ฟให้ทั้งหมด 3 อันนะคะ6 อันนะคะ เป็นโฟมนะคะ ลูกค้าไม่เจ็บนะคะ แต่ว่าด้านบนนี้เป็นพลาสติกถ้ายิงโดนก็อาจจะมีจุกๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าตัวนี้ปลอดภัยนะคะ ไม่ได้เป็นกระสุนแรงอะไรนะคะเดี๋ยวจะสาธิตวิธีการเล่นให้ดูนะคะ โดยน้องแอดมินนะ มีทั้งหมด 2 สีนะคะ ตรงนี้จะมีปุ่ม นะคะ หลังจากเราไขมาแล้วนะ ตัวนี้มันจะเป็นตัวยึดกับกล่องไว้นะคะ แนะนำให้ลูกค้าเอาไขควงนะคะ สอดเข้าไปด้านในเพื่อที่จะปลดล็อกน็อตตรงนี้ออกก่อนนะ มันถึงจะไม่มียื่นๆแต่แอดมินเอาติดไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้ว ขานะคะ จะสามารถ ดึงไปข้างหลังได้ หางนะคะ มีรอยต่อ เดี๋ยวเรามาดูว่าเล่นยังไงนะ ให้มันเป็นปืน สาธิตเลยค่ะ ด้านท้องนะคะ จะมีตัวสลักตัวนี้เพื่อดึงออก น่าจะมีไฟหรือมีเสียงด้วยนะคะ ดึงออกสลักฐานออกก่อนนะ กดปุ่มตรงนี้นะคะ มีไฟที่ตา หันตาข้างนู้นให้ดูนะคะ มีเสียง โอเค ต้องกดปุ่มนะคะ ดึงขาก็ได้ใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่กดปุ่ม โอเค หลังดึงขาหลังก็ได้นะคะ จากนั้นน้องแอดมินนะคะ ดึงขาหลังมาก่อน1อันนะคะ เพื่อเปิดปากลองเอาขาไปข้างหน้าก่อน มันจะปิดปากอยู่อย่างนี้นะคะ เหมือนเราง้างปืนนะง้าง เพื่อสอดลูกปืนเข้าไปด้านใน นี่เห็นไหมสอดลูกปืนได้เลยค่ะ เอาทางโฟมเข้าด้านในนะคะ ให้พลาสติกอยู่ด้านนอก โอเค สอดปืนเข้าไปแล้ว จากนั้นปิดปาก ก็เอาขาคืนนะคะ ที่เดิม จากนั้นนะคะ ชักปืน1ทีเฟี้ยวมากนะคะ ชักจากหาง ชักเสร็จแล้วปล่อยได้เลยนะคะ ก็คือชักปืนแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจะให้น้องแอดมินยิงไปทางนู้นดูนะคะ ว่าพุ่งแรงขนาดไหน ดึงขากลับมาอีกทีนึงเป็นการยิง นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนยิงก็จะมีเสียงร้องเสียงคำราม อ้าปากตามีไฟด้วยเดี๋ยวลองอีกนัดหนึ่งค่ะ เดี๋ยว1 2 3